ไม่มีเทคโนโลยีสมัยใหม่อะไรทั้งสิ้นอยู่ตรงนั้นแต่แต่แต่จะต้องใช้อุปกรณ์เทคโนโลยีสมัยใหม่ในการที่จะพิสูจน์รู้ได้ถึงความรู้ ของวิทยาศาสตร์สมัยใหม่ที่กุรอานได้กล่าวเอาไว้ อ่าวิทยาศาสตร์ในกุรอานคือเราไม่ได้เอาวิทยาศาสตร์มาเป็น บรรทัดฐานสูงสุดในการตัดสินแต่ว่าคนปัจจุบันเนี่ย คนปัจจุบันเนี่ยอิงกับวิทยาศาสตร์เป็นข้อตัดสินสูงสุดคำถามมีอยู่ว่า สมมุติว่ามี อุปกรณ์ชนิดหนึ่ง มีเครื่องจักรกลชนิดหนึ่งถูกนำมาวางไว้ต่อหน้าเรา นะครับซึ่งไม่เคยมีใครเห็นเครื่องจักรกลนี้มาก่อนเลย นะครับเครื่องจักรกลชนิดหนึ่งถูก นำมาวางไว้ต่อหน้าเราและไม่เคยมีใครเห็นเครื่องจักรกลชนิดนี้มาก่อนเลย คำถามมีว่าใครจะเป็นผู้บอกวิธีการทำงานของเครื่องจักรกลนี้ได้ถูกต้องที่สุด ใครจะเป็นผู้บอกวิธีการทำงานของเครื่องจักรกลนี้ได้ถูกต้องที่สุด คำตอบก็คือ ผู้ที่สร้างเครื่องจักรกลนี้ ผู้ที่สร้างเครื่องจักรกลนี้ฟังให้ดีนะครับคำตอบคือผู้ที่สร้างเครื่องจักรกลนี้จะเป็นผู้ให้คำตอบบอกคำตอบได้ถูกต้องที่สุดว่าเครื่องจักรกลนี้ทำงานอย่างไร นะครับ ฉันใดก็ฉันนั้น ในคัมภีร์อัลกุรอานเนี่ย มุฮัมมัดศาสนทูตของอิสลามเป็นผู้อ่านไม่ออกเขียนไม่ได้เป็นอุมมี อ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ อันนี้นักประวัติศาสตร์ทั้งที่ผู้ที่เป็นมุสลิมและไม่ใช่มุสลิมเนี่ยเห็นพ้องต้องกันนะครับว่าท่านนบีมุฮัมมัดศาสนทูตมุฮัมมัดเนี่ยเป็นผู้อ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ อ่านไม่ออกเขียนไม่ได้นะครับ ตั้งแต่เกิดจนถึงตายเลย และท่านรับคัมภีร์อัลกุรอานจากพระผู้เป็นเจ้าตอนอายุประมาณสี่สิบ แต่ก่อนที่จะอายุสี่สิบเนี่ยคนที่ลายล้อมเห็นชีวิตการใช้ชีวิตของท่านเนี่ย รับรู้อยู่โดยตลอดว่ามุฮัมมัดไม่มีอาจารย์อ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ ไม่เคยมีอาจารย์ที่ไหนทั้งสิ้นแต่วันดีคืนดีเมื่ออายุสี่สิบ อ้างว่าตัวเองได้รับคัมภีร์อัลกุรอานจากพระผู้เป็นเจ้า และในเนื้อหาคัมภีร์อัลกุรอานเนี่ยก็มีการท้าทาย ในเรื่องการประพันธ์การแต่งลอกเลียนแบบให้เหมือนกุรอานให้ได้อันนี้เป็นเรื่องหนึ่งเพราะว่าในสมัยที่ท่านนบี มีชีวิตอยู่เนี่ย อาหรับสมัยนั้นเนี่ย นะครับมีความเขาเรียกอินมาก มีความอินมากมีความ เขาได้ท้าประลองกันในการแต่งกาพย์กลกวี มีความอินมากกับเรื่องการแต่งกาพย์กลกวีเพื่อมาแข่งกัน นะครับ แต่เมื่อกุรอานได้ถูกประทานลงมาและท้าให้มีการแต่งให้เหมือนกุรอานคนเหล่านั้นที่เป็นนักกาพย์กลกวีที่มีการศึกษาอย่างสูงเนี่ยไม่สามารถแต่งลอกเลียนแบบกุรอานได้ นะครับอันนี้คือเรื่องกาพย์กลกวีแต่เราจะคุยเรื่องวิทยาศาสตร์เวลาวันนี้การบรรยายวันนี้ไม่ได้จะมาพิสูจน์กุรอาน ด้วยวิทยาศาสตร์เพราะเวลาไม่พอแต่จะบอกคร่าวๆว่ากุรอานเนี่ยได้กล่าวไว้อย่างไรบ้างเกี่ยวกับเรื่องวิทยาศาสตร์มีเรื่องอะไรบ้างคร่าวๆคร่าวๆนะไม่ได้ทั้งหมดเลยนะ นะครับกุรอานเนี่ยได้กล่าวเกี่ยวกับเรื่องวิทยาศาสตร์สมัยใหม่เอาไว้ซึ่งมนุษย์ไม่สามารถรู้ได้หรือเมื่อ หนึ่งพันสี่ร้อย ปีที่แล้วเพราะ หนึ่งพันสี่ร้อย ปีที่แล้วในทะเลทรายไม่มีเทคโนโลยีสมัยใหม่อะไรทั้งสิ้นอยู่ตรงนั้นแต่แต่แต่จะต้องใช้อุปกรณ์เทคโนโลยีสมัยใหม่ในการที่จะพิสูจน์รู้ได้ถึงความรู้ ของวิทยาศาสตร์สมัยใหม่ที่กุรอานได้กล่าวเอาไว้ นะครับยกตัวอย่างเช่น ยกตัวอย่างเช่นอันกุรอานได้กล่าวเอาไว้เกี่ยวกับเรื่องบิ๊กแบง ในซูเราะห์อัมบิยะห์ซูเราะห์ที่ยี่สิบเอ็ดอายะห์ที่สามสิบ นะครับอวะลัมยะรัลลซีนะกัฟรูอันนัสสมาวาติวัลอัรฎอกานะตารอตกอนฟะฟะตักนาฮุมา นะครับคร่าวๆก็คือกุรอานได้กล่าวเกี่ยวกับบิ๊กแบงเอาไว้ กุรอานได้กล่าวเอาไว้เกี่ยวกับการขยายของจักรวาลว่าจักรวาลเนี่ยขยายไปเรื่อยๆแต่ตอนนี้ก็ยังขยายอยู่ในซูเราะห์อัซซาริยะห์ซูเราะห์ที่ห้าสิบเอ็ดอายะห์ที่สี่สิบเจ็ด นะครับแล้วกุรอานก็กล่าวเอาไว้ว่าจักรวาลในช่วงเริ่มแรกเนี่ยมันจะเป็นดุคอนมันเป็นเป็นสโมกเป็นหมอกเป็นควันนะครับในซูเราะห์ฟุสซิลัตซูเราะห์ที่สี่สิบเอ็ดอายะห์ที่สิบเอ็ด นะครับกล่าวเกี่ยวกับหมอกควันเอาไว้มูฮัมหมัดมองขึ้นฟ้าจะรู้ได้ยังไงว่ามันเกี่ยวมันมันเป็นดุคอนมันเป็นสภาพเป็นหมอกเป็นควัน นะครับและจักรวาลขยายรู้ได้ยังไงจักรวาลขยาย นะครับนอกจากนั้น กุรอานยังได้กล่าวเกี่ยวกับดวงอาทิตย์ว่าดวงอาทิตย์เนี่ยนอกจากโคจรแล้วเนี่ยมันยังหมุนรอบตัวเองด้วย ยังหมุนรอบตัวเองด้วยในนะครับในซูเราะห์อัมบิยะห์ซูเราะห์ที่ยี่สิบเอ็ดอายะห์ที่สามสิบเอ็ด นะครับและได้กล่าวเกี่ยวกับภูเขาเอาไว้ว่าภูเขาเนี่ยเปรียบเสมือนหมุดปักเต็นท์ในซูเราะห์อันนะบะซูเราะห์ที่เจ็ดสิบแปดอายะห์ที่เจ็ดในซูเราะห์อัมบิยะห์ซูเราะห์ที่ยี่สิบเอ็ดอายะห์ที่สามสิบเอ็ด นะครับเกี่ยวกับภูเขา เอาไว้และกุรอานก็ยังได้กล่าวเกี่ยวกับน้ำทะเลเอาไว้ว่าระหว่างน้ำน้ำจืดกับน้ำเค็มนะครับหรือน้ำเค็มด้วยกันเนี่ยมันจะไม่เหมือนกันทะเลสองชนิดมันจะไม่เหมือนกันหรือน้ำจืดกับน้ำเค็มมาเจอกันเนี่ยมันจะมีสิ่งที่ขวางกั้นเอาไว้ไม่ให้น้ำมันมาล้ำกันในซูเราะห์อัรเราะห์มานซูเราะห์ที่ห้าสิบห้าอายะห์ที่สิบเก้าถึงยี่สิบนะครับในซูเราะห์อันนัมลซูเราะห์ที่ยี่สิบเจ็ด อายะห์ที่หกสิบเอ็ดนะครับในซูเราะห์ฟุรกอนซูเราะห์ที่ยี่สิบห้าอายะห์ที่ห้าสิบ ห้าสิบสาม นะครับได้กล่าวเกี่ยวกับน้ำทะเลเอาไว้ที่ผมอ้างเนี่ยไปเปิดดูได้เพราะว่ามันไม่มีเวลาแปลความหมายให้ฟังเวลาไม่พอใครที่มีกุรอานไปเปิดตามเลขที่ผมอ้างอิงไปได้นะครับก็จะรู้ได้ว่ากุรอานได้กล่าวเกี่ยวกับเรื่องเหล่านี้เอาไว้แล้วมูฮัมหมัดอยู่ในทะเลทรายมูฮัมหมัดอยู่ลองจินตนาการว่าชายคนหนึ่งอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ อยู่ในทะเลทรายไม่มีอาจารย์พูดเรื่องจักรวาลพูดเรื่องในน้ำนะครับพูดเรื่องตัวอ่อนการพัฒนาการของตัวอ่อนที่มนุษย์อยู่ในครรภ์มารดา นะครับซูเราะห์อะลักซูเราะห์ที่เก้าสิบหกอายะห์ที่สอง คอละกอนอินซานามินอะลักและก็ซูเราะห์อันมุมินูนนะครับซูเราะห์ที่ยี่สิบสามอายะห์ที่สิบสองถึงสิบสี่ได้พูดเกี่ยวกับการพัฒนาการตัวอ่อนของทารกของมนุษย์เราเนี่ยในครรภ์มารดาเอาไว้เป็น step เป็น step เป็น step เป็นขั้นตอนเลย นะครับกุรอานได้กล่าวเอาไว้ มากมายเต็มไปหมดเป็นไปได้ไงชายคนหนึ่งมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม อ่านไม่ออก เขียนไม่ได้ไม่มีอาจารย์นักประวัติศาสตร์ยืนยันมีตัวตนจริงเป็นผู้อ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ เป็นไปได้ยังไงกล่าวอยู่ดีๆอยู่ในทะเลทรายวันดีคืนดีนึกไปนอกนอกโลกบ้างนึกไปอยู่ในทะเลบ้าง ไปกล่าวเรื่องนั้นไปกล่าวเรื่องนี้กล่าวเรื่องนู้น คลื่นใต้ทะเลไปกล่าวเรื่องครรภ์มารดาไปกล่าวเรื่องบิ๊กแบงไปกล่าวเรื่องดุคอน เป็นไปได้อย่างแค่นี้มันก็แค่นี้ก็ต้องตั้งคำถามแล้วเป็นไปได้ไงชายคนหนึ่ง เกิดมาตั้งแต่ตั้งแต่เกิดถึงอายุสี่สิบ ตั้งแต่เกิดถึงอายุสี่สิบไม่มีร่องรอยอะไรเลยที่จะบอกว่าเป็นผู้มีความรู้อะไรเพราะอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ด้วย แล้ววันดีคืนดี บอกว่าตัวเองได้รับกุรอานจากพระผู้เป็นเจ้ามา และพิสูจน์ได้ด้วยว่ามาจากพระผู้เป็นเจ้า นะครับและก็กล่าวเกี่ยวกับเรื่องวิทยาศาสตร์สมัยใหม่เต็มไปหมดเลยซึ่งให้คนที่จะมีมาอีกพันปีได้มาพิสูจน์ว่าเป็นความจริง อย่างเช่นสุเราะห์อันนาซิอะห์สุเราะห์ที่เจ็ดสิบเก้าอายะห์ที่สามสิบวัลอัรฎบะดะซาลิกาดะฮาฮา นะครับ รูปทรงโลกเป็นรูปไข่ นะครับไข่นกกระจอกเทศหรือแปลว่าขยายออกไปก็ได้หรือความคำนี้เป็นแปลว่าไข่ก็ได้และถ้าไปดูพจนานุกรมคำศัพท์คำนี้ ดุฮยะเนี่ยดะฮาเนี่ย สัตว์ชนิดเดียวที่ถูกอ้างพร้อมกับศัพท์คำนี้ก็คือนกกระจอกเทศไม่มีสัตว์อย่างอื่น แล้วแปลว่าไข่แน่นอนมันก็เป็นมันก็โดยอัตโนมัติว่าเป็นไข่นกกระจอกเทศ ostrich egg นะครับและอัลลอฮ์ เคยได้กล่าวไว้ใน สุเราะห์นะครับในกุรอาน ในสุเราะห์ อัลลุกมานสุเราะห์ลุกมานสุเราะห์ที่สามสิบเอ็ดอายะห์ที่ยี่สิบเก้า ยูลิจุลไลละฟินนะฮาริวะยูลิจุนนะฮารอฟิลไลเลอัลลอฮ์ได้ทำให้กลางคืนนะครับคาบเกี่ยว เข้าไปในกลางวันและกลางวันคาบเกี่ยวเข้าไปในกลางคืน หรืออัลลอฮ์ได้กล่าวไว้ในสุเราะห์อัซซุมัรสุเราะห์ที่สามสิบเก้าอายะห์ที่ห้านะครับยูกาวิรุลไลละอะลันนะฮารวะยูกาวิรุนนะฮารอะลัลไล นะครับอัลลอฮ์ได้ม้วนกลางคืนเข้าไปในกลางวันแล้วก็ม้วนกลางวันเข้าไปในกลางคืนเกาวะรอเนี่ยเหมือนกับคนโพกผ้าสารบัญ ม้วนการม้วนอย่างนี้มันเป็นลักษณะของของลักษณะกลม นะครับเพราะฉะนั้นเมื่อเอากุรอานสามองค์การมาบวกกันเนี่ยเราจะเห็นชัดเจนว่าโลกเนี่ยมีลักษณะทรงกลม นะครับซึ่งกุรอานก็ได้กล่าวเอาไว้เมื่อ หนึ่งพันสี่ร้อย ปีที่แล้วว่าโลกมีลักษณะทรงกลมในคัมภีร์อัลกุรอานซึ่งเป็นคัมภีร์ของศาสนาอิสลามแต่เป็นไปได้อย่างไรที่มีข้อมูลทางวิทยาศาสตร์อยู่มากมาย เต็มไปหมดเลยนะครับในคัมภีร์อัลกุรอานข้อมูลเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์เต็มไปหมดเลยที่ผมเอามานี่แค่ตัวอย่างเล็กๆน้อยๆเท่านั้นนะครับมีอยู่มากมายเต็มไปหมดเลย ในคัมภีร์อัลกุรอานสุเราะห์ยาซีนสุเราะห์ที่สามสิบหกอายะห์ที่สามสิบแปดวัชชัมซุตัจรีลิมุสตะกริลละฮา สุเราะห์ยาซีนสุเราะห์ที่สามสิบหกอายะห์ที่สามสิบแปดอัลลอฮ์ได้กล่าวเอาไว้ว่าดวงอาทิตย์เนี่ย มันจะโคจรไปถึงจุดหนึ่งแล้วมันก็จะหยุด stopping point หรือมันจะโคจรไปถึงระยะเวลาหนึ่งแล้วมันก็จะหมดไม่มีดวงอาทิตย์อีกต่อไปแล้วซึ่งนักวิทยาศาสตร์ก็ยืนยันว่าดวงอาทิตย์มันจะไม่อยู่ไปตลอด มันจะโคจรไปถึงเวลาหนึ่งหรือไม่กับมุสตะกอรเนี่ยอ้างถึงเวลาก็ได้ นะครับเวลาหนึ่งหรือสถานที่หนึ่งก็ได้โคจรไปถึงสถานที่หนึ่งและก็หยุดตรงนั้นคือ stopping point แล้วเป็นจุดที่หยุดแล้วและจะไม่มีอีกต่อไปแล้วกุรอานได้กล่าวเอาไว้ หนึ่งพันสี่ร้อย ปีเกี่ยวกับเรื่องดวงอาทิตย์คิดดูก่อนแล้วกัน นะครับ วะจะอันนามินันมาอิกุลละชัยอินให้ทุกสิ่งที่มีชีวิตถูกสร้างมาจากน้ำอ่ะเพราะฉะนั้นเราไปดูว่าเซลล์ของสิ่งมีชีวิตส่วนใหญ่ประกอบไปด้วยน้ำซูเราะห์อัลอัมบิยะห์ซูเราะห์ที่ยี่สิบเอ็ดอายะห์ที่สามสิบ นะครับเพราะฉะนั้นองค์การของคัมภีร์อัลกุรอานเนี่ยเป็นคัมภีร์ของศาสนาอิสลามคนอาจจะมองว่าเป็นคัมภีร์ที่เอาไปสวดในสุเหร่าในมัสยิด อย่างเดียวหรือเปล่าคำตอบคือไม่ใช่กุรอานกล่าวเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์ข้อมูลวิทยาศาสตร์สมัยสมัยใหม่เอาไว้มากมาย เต็มไปหมดเลย นะครับ มากมายเต็มไปหมดเลย คำถามก็เป็นไปได้ยังไง ชายคนหนึ่งที่อ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ นำข้อมูลที่คนอีกพันปีเพิ่งจะ รู้ว่าเป็นเช่นนั้นจริง จำคำถามที่ผมถามมาในตอนต้นได้ไหม ว่าใคร จะเป็นผู้บอกวิธีการทำงานของเครื่องจักรกลได้อย่างถูกต้องที่สุด ถ้าเอาเครื่องจักรกลชนิดหนึ่งมาวางไว้ต่อหน้าเราแล้วไม่มีใครเคยเห็นหน้าค่าตาเครื่องจักรกลนี้มาก่อนเลย และถูกถามว่าใครจะเป็นผู้บอกวิธีการทำงานของเครื่องจักรกลนี้ได้อย่างถูกต้องที่สุด คำตอบก็คือผู้ที่สร้างเครื่องจักรกลนี้คำถามมีอยู่ว่าใครจะบอกมุฮัมมัด ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่เกิดในดินแดนทะเลทรายไม่มีอาจารย์ไม่มีความรู้อ่านไม่ออกเขียนไม่ได้แต่พูดข้อมูลวิทยาศาสตร์เอาไว้เป็นสิบสิบเป็นร้อยร้อยเรื่องเนี่ยแล้ววิทยาศาสตร์อีกพันปีอีกห้าร้อยปีมาค้นพบว่าเป็นตามนั้นจริงใครจะเป็นผู้บอกมุฮัมมัดได้ถูกต้องที่สุด ใครจะเป็นผู้บอกมุฮัมมัดได้ถูกต้องที่สุดมุฮัมมัดมองภูเขามุฮัมมัดก็ไม่มีทางรู้หรอกว่าส่วนที่อยู่ใต้มันเยอะกว่า ใครจะเป็นผู้บอกมุฮัมมัดเกี่ยวกับตัวอ่อนของทารกใครจะเป็นผู้บอกมุฮัมมัดเกี่ยวกับจักรวาลบิ๊กแบงใครจะเป็นผู้บอกมุฮัมมัดเกี่ยวกับสโมกดูคอนควันหมอกควันที่มันอยู่ในช่วงเริ่มแรกจักรวาล ใครจะเป็นผู้บอกมุฮัมมัดว่าดวงอาทิตย์เนี่ยมันโคจรแล้วมันหมุนรอบตัวเองด้วยนะ มันหมุนรอบตัวเองด้วยนะ ใครจะเป็นผู้บอกมุฮัมมัดผู้อ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ไม่มีอาจารย์เมื่อ หนึ่งพันสี่ร้อย ปีที่แล้วใครจะเป็นผู้บอกมุฮัมมัดว่าน้ำทะเลน้ำจืด มาเจอกันเนี่ยน้ำจืดกับน้ำเค็มมาเจอมันมีสิ่งขวางกั้นไม่ให้น้ำมันล้ำล้ำไปซึ่งกันและกันมันไม่มันมีคุณสมบัติไม่เหมือนกันแต่มันจะมีสิ่งที่กรองเอาไว้ขวางกั้นเอาไว้อยู่ใครจะเป็นผู้บอกข้อมูลเหล่านี้ ให้ศาสนทูตมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้รู้ว่าเป็นแบบนั้นเป็นแบบนั้นแล้ววิทยาศาสตร์เพิ่งจะมาพิสูจน์ว่าเป็นแบบนั้นจริงใคร คำตอบก็คือผู้ที่สร้างน้ำทะเลผู้ที่สร้างจักรวาล ผู้ที่สร้างตัวอ่อนสร้างมนุษย์ตัวอ่อนทารกในครรภ์มารดา นะครับ ผู้ที่สร้างรอยนิ้วมือมนุษย์เพราะกุรอานก็ได้กล่าวเอาไว้นะครับในสุเราะห์กิยามะห์สุเราะห์ที่เจ็ดสิบห้านะครับอายะห์ที่สามถึงสี่ นะครับอายะห์ซะบุนอินซานุอัลลันนะจมะอิซอมะอิซอมะบะลากอดีรีนะอะลาอันนุซวิยะบะนานะ ผู้ปฏิเสธศรัทธาเนี่ยสงสัยว่าอัลลอฮ์จะฟื้น คนตายให้ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งได้อย่างไรจะฟื้นคืนชีพคนตายได้อย่างไร อัลลอฮ์ก็กล่าวว่าอย่าว่าแต่กระดูกที่อัลลอฮ์จะรวมกันได้เลย อัลลอฮ์ยังสามารถทำปลายนิ้วมือให้อยู่ใน ลักษณะที่สมบูรณ์แบบมากที่สุดอัลลอฮ์ยังทำได้เลยปลายปลายนิ้วมือมูฮัมหมัด เป็นมายังไงอยู่ในทะเลทรายมาพูดเรื่องปลายนิ้วมือ ให้อยู่ในสภาพสมบูรณ์แบบเราลองจินตนาการชายคนหนึ่งที่อ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ไม่มีอาจารย์เราจินตนาการย้อนยุคไปอยู่ในทะเลทราย พูดเรื่องปลายนิ้วมือพูดสารพัดเรื่องเลยและก็ถูกต้องเป็นไปได้ยังไง นะครับ เป็นไปได้อย่างไรกุรอานได้กล่าวเอาไว้ นะครับ ในสุเราะห์อันอินซานสุเราะห์ที่เจ็ดสิบหก สุเราะห์อินซานสุเราะห์ที่เจ็ดสิบหกอายะห์ที่สอง นะครับอินนาคอลักนันอินซานะมินนุตฟะตินอัมชาจินนับตาลี นับตาลี ข้า ได้สร้างมนุษย์มาจากเชื้อ ผสมเชื้อผสม เชื้อผสม mingle fluid เชื้อผสมของเหลวที่ถูกผสมอัลลอฮ์บอกอัลลอฮ์ได้สร้างมนุษย์มาจากของเหลวที่ถูกผสมผสมด้วยอย่างอื่นด้วย คำถามคือมูฮัมหมัดเป็นไปได้ไงอยู่ในทะเลทรายมาพูดถึงเชื้อผสมเชื้ออสุจิแต่มันไม่ใช่อสุจิเพียงๆมันมีอย่างอื่นผสมมาด้วยนักวิทยาศาสตร์ก็ได้พิสูจน์แล้วว่าในเชื้ออสุจิของมนุษย์เนี่ยมันมีหลายอย่างผสมอยู่ในนั้นมากมายเต็มไปหมดเลยที่เป็นของเหลว นะครับ นุตฟะตินอัมชาจินเป็นไปได้ยังไงใครจะเป็นผู้บอกมูฮัมหมัดถึงข้อมูลตรงนี้ก็ผู้ที่สร้างน้ำอสุจิผู้ที่สร้างภูเขาผู้ที่สร้างน้ำทะเลผู้ที่สร้างจักรวาลผู้ที่สร้างทุกสรรพสิ่งผู้นี้แหละพระองค์ได้แนะนำตัวพระองค์ว่าอินนานีอานัลลอฮุลาอิลาฮะอิลลาอานะข้าคือ อัลลอฮ์ ไม่มีพระเจ้าอื่นใดนอกจากข้าไม่มีใครที่จะต้องถูกเคารพสักการะนอกเหนือจากข้าข้าเป็นพระเจ้าที่แท้จริง ว่าพุทธนีวะอะกีมิสศอลาติลิซิกรีดังนั้นจง สักการะข้าจงละหมาดเพื่อเป็นการรำลึกถึงข้า เพราะฉะนั้นข้อมูลตรงนี้เป็นข้อมูลคร่าวๆนะครับเป็นไปได้ยังไงชายคนหนึ่งอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ชื่อว่ามุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมขอความสันติจงมีแด่ท่าน อยู่ในดินแดนทะเลทรายไม่มีครูไม่มีอาจารย์อ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ชัดเจนประวัติศาสตร์บันทึกเอาไว้เป็นไปได้ยังไงคนคนหนึ่งจะเอะใจพูดเรื่องจักรวาลจะเอะใจพูดเรื่องน้ำอสุจิจะเอะใจพูดเรื่องเอ่อ สิ่งขวางกั้นระหว่างทะเลเป็นไปได้ยังไงคำตอบเหล่านี้ข้อมูลเหล่านี้ไม่มีใครสามารถบอกท่านนบีได้เมื่อ หนึ่งพันสี่ร้อย ปีที่แล้ว นะครับถ้าใครจะอ้างว่ามูฮัมหมัดไปเรียนเรียนได้ยังไงอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ และเรียนต้องพิสูจน์ให้ได้นะเรียนจากใครไม่ใช่มาอ้าง assumption อ้างเอาข้อข้อสมมุติฐานมาค้านกับแฟกต์ไม่ได้ นะครับถ้าบอกว่าเรียนบอกชื่อครูมาหน่อยไปเรียนกับใครเพราะว่าประวัติศาสตร์ที่ที่ชัดเจนมูฮัมหมัดไม่มีครูถ้าใครจะบอกมีครูต้องเอาชื่อมาแล้วเรียนแบบไหนเรียนกี่วันเรียนอะไรเรียนแบบไหนเรียนอีท่าไหนได้ข้อมูลจักรวาลไล่ข้อมูลวิทยาศาสตร์มาเป็นเป็นร้อยร้อยเรื่องเลยไปเรียนอีท่าไหน เพราะฉะนั้นเป็นไปไม่ได้คำถามคือใครจะเป็นผู้บอกมูฮัมหมัดเกี่ยวกับข้อมูลเหล่านี้ได้ดีที่สุดก็คือผู้ที่สร้างสิ่งเหล่านั้นสร้างจักรวาลสร้างชั้นฟ้าสร้างมนุษย์สร้างเชื้ออสุจิสร้างภูเขาสร้างน้ำในทะเลนะครับสร้างรอยนิ้วมือมนุษย์ ผู้นี้คืออัลลอฮ์ที่พระองค์ได้บอกว่าอัลลอฮ์คือพระผู้เป็นเจ้าที่ประทานกุรอานมาให้มูฮัมหมัดเพราะฉะนั้น สิ่งนี้แค่สิ่งเดียวบางสิ่งที่ผมยกเกี่ยวกับข้อมูลทางวิทยาศาสตร์ในกุรอานก็พิสูจน์ได้แล้วว่าคัมภีร์เล่มนี้ไม่มีทางเป็นไปได้ที่มนุษย์จะแต่งขึ้นมาจากผู้ที่สร้างทุกสรรพสิ่งก็ผู้ที่สร้างมนุษย์เพราะฉะนั้นผู้นี้แหละเป็นผู้ที่มีอำนาจเป็นผู้เป็นเจ้าของมนุษย์เมื่อเราเป็นผู้มีเจ้าของ ย้ำนะครับ เมื่อเรารู้แล้วว่าเรามีเจ้าของ ผู้มีอำนาจสูงสุดของมนุษย์ก็คืออัลลอฮ์ผู้สร้างมนุษย์และผู้สร้างสรรพสิ่งทั้งหลายอย่างที่บอกไปแล้วเมื่อสักครู่นะครับอันนั้นคือคำถามแรกเรื่องวิทยาศาสตร์ในกุรอาน